สวัสดีครับ อยู่กับผมครับชาเชี่ยวชาญครับ วันนี้เจอกันครับวันที่ 6 ครับของเดือนพฤษภาคมครับ 2568 นะครับแนวทางของเราครับอยู่สถิติแค่ 4 วันเท่านั้นนะครับ โอ้โหนะครับคีโรนานี่เปิดบ้านเอาชนะทางด้านมาโยก้าครับพลาดเป้ากันไปนะครับ ก็กราบประทานโทษด้วยนะครับนะ วันนี้ครับมีรายการใหญ่นะครับ มานำเสนอครับเป็นตัว preview เลยครับ วันนี้ก็หยิบยกคู่ทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับพบทางด้านบาร์เซโลนาครับในเกมการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลกที่ 2 นะครับเลกแรกครับเล่นในบ้านของทางด้านบาร์เซโลนาครับที่สเปนครับจบไปที่ 3-3 ครับโอ้โหยิงกันสนุกสุดมันเลยทีเดียวนะครับมาดูความพร้อมก่อนเกมครับเริ่มที่ทางด้านงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับของทางด้านซิมิโนอิซากิครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมลีกนะครับพวกเขาเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านเวโรนาครับไปที่1-0ครับเกมนี้ครับจะไม่มีทางด้านเลาตาโรมาติเนสครับหัวหอกตัวเก่งชาวอาร์เจนไตน์ครับที่บาดเจ็บในเลกแรกนะครับได้ข่าวดีครับห้องเครื่องตัวเก่งนะครับชาวเติร์กครับฮาคานซันฮานูกูนะครับพ้นโทษแบนกลับมานะครับโดยเกมนี้ครับแผงกลางก็จะมีท่านฮาคานซันฮานูกูนะครับเฮลิกมาเคติยานครับรวมถึงด้านเฟริโกดิมาโกนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับส่วนทางด้านคู่กองหน้านะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านมาคุสตูรามครับจับคู่กับทางด้านมาโกอานาโตวิชนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับฝั่งบาร์เซโลนาของทางด้านฮันเซอร์ฟิกบ้างนะครับในเกมที่แล้วนะครับเป็นเกมลีกนะครับพวกเขาบุกไปชนะทางด้านรีบยาโดลิกครับไปที่2-1ครับนัดนั้นก็ถือว่านะครับ location พอสมควรครับพักตัวจริงทั้งนั้นเลยนะครับส่วนความพร้อมในเกมวันนี้ครับก็ยังไร้เงาท่านชัวกุนเด้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับรวมถึงด้านอเลคานโดบันเด้นะครับที่บาดเจ็บนะครับโดยเกมแดนกลางวันนี้ก็จะส่งท่านลามินยามาลดานี่โอโมครับรวมถึงท่านลาฟินยานะครับคอยปั้นเกมครับส่วนหน้าเป้าในเกมวันนี้ครับก็จะเป็นหน้าที่ของท่านเฟรานตอเรสนะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเกมนี้นะครับเป็นเกมชี้ชะตาแล้วครับว่าทีมใดนะครับจะผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศไปนะครับอินเตอร์มิลานนะครับในเกมเลกแรกนี่โอพิสูจน์ได้เห็นนะครับพวกเขานี่สู้บาร์ซ่าได้อย่างสนุกสุดมันเลยทีเดียวนะครับเกมวันนี้ครับน่าจะทำการบ้านมาดีพอตัวอยู่นะครับน่าจะประกบตัวที่จ้านะครับของบาร์เซโลนาครับซิโมเน่อิซากินะครับน่าจะสั่งประกบทางด้านลามินยาเมานะครับวันนี้น่าจะเล่นยากพอตัวอยู่นะครับดูแล้วจากเกมวันนี้ครับไม่น่าจะซัดกันเยอะแยะนะครับน่าจะมาปิดแนวรับทั้งคู่นะครับหลังจากที่โอ้โหโดนสอยไปถึง3ประตูครับของ2ทีมนะครับโอกาสนะครับที่จบเสมอ 90 นาทีนะครับในเกมวันนี้นี่มีสูงเลยทีเดียวครับวันนี้นะครับวัดใจไปที่ทางด้านเจ้าบ้านครับงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับน่าจะยันอยู่นะครับใน 90 นาทีนะครับส่วน FC ท่านใดนะครับที่เชียร์ทีมไหนในค่ำคืนนี้ครับอย่าลืมครับเช่นเดิมครับแลกเปลี่ยนกันได้ครับที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้ครับก่อนจากกันไปครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตามครับกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ